แล้วก็ขอความเรียนเชิญเด้อทุกท่าน ได้ช่วยกันรับชม ใน การสร้าง ของพ่อเสนอ
อนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นของบ่มั่นบ่เที่ยง โหควมเงี่ยงไปมาเป็นคำทอดผ้าบังสุกุล ซึ่งลำดับแรก จะเป็น ผ้าไตรบังสุกุล ผ้าไตรเปิด ทางเจ้าภาพ เรียนเชิญนายกศรีออน บุญทองรัตน์นายกเทศมนตรีตำบลทุ่งข้าวพวง ได้ให้เกียรติ ทอดผ้าไตรบังสุกุลเปิด เรียนเชิญครับ กระผมขอกราบไหว้สาราธนา พระอาจารย์บุญทรงอุจจปุญโญสำนักวัดสันต้นกอกโปรดพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล ผ้าไตร เปิดนมัสการไหว้สาครับผม ไวยสาบารมีธรรม พระอาจารย์บุญส่งอุจจปุญโญ และก็ขอขอบคุณท่านนายกศรีวรบุญทองรัตน์ นายกเทศมนตรีตำบลทุ่งข้าวพวง ลำดับต่อไป จะเป็นผ้าบังสุกุล มีจำนวนหลายชุดเรียนเชิญสท จิระณลำพูน ได้ให้เกียรติ ทอดผ้าบังสุกุลชุดแรก พ่อหลวงนคร บุญทองรัตน์ พ่อเลี้ยงนคร มาแดง คุณสมพรมาแดง คุณบุญเลิศมโนน้อย ป้อศรีทนชัยวารี ป้อตา อากาเรือน ป้อป้อมชัยวารี คุณจำรัตน์ วิรัตถึก แม่จันสมสุวรรณเข้าดังหน้านะครับเออตะกี้มันเตียวมาทางหลัง แม่ทาวีระป่า แม่ถาอีกอ่ะ อ๋อแม่ถาวีระป่า แม่บัวแก้วดวงทิพย์ คุณกำพลชัยแก้วเม คุณประทวน วงอ้าย คุณประทวนดวงทิพย์ คุณดาวผิวนวล เชิญครับ คุณอดุลดวงตา พ่อหลวง ด็อกเตอร์ เดชาวุฒิทองเลิศผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สาม ตำบลดอนแก้ว พ่อหลวงสมชายทองอินผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ พ่อหลวงอินทรนวลศรีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้า สทสมพรชูศิลป์สทเขตสองสทอัญชลี มณีวันสทเขตสองสท กันกนิษฐ์ชื่นตาสทเขตสองสทไพริน งามลิสทเขตหนึ่ง เลขาสิริธร สัสดีเลขานุการนายกเทศมนตรี ตำบลดอนแก้ว พ่อเสน่ห์ใจมาประธานอสมหมู่ที่สาม คุณกาญจนา แสงสว่าง ประธานแม่บ้านหมู่สาม คุณสุทัศน์ทองคำ เรียนเชิญครับ
ลูกหลานมาวางเดี๋ยววางเลยครับ เดี๋ยวเราลูกหลานวางเลย
กระผมขอไหว้สากราบนิมนต์ พระภิกษุสามเณรสิบรูปพิจารณาผ้าบังสุกุลนมัสการไหว้สาครับผม
อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข โสยติธัมโมจาอายังนิทัสสิโตเปตานะปูชาจกตาอุราราภรัญจภิกขุนามานุปตินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติ
ลำดับต่อไปจะเป็น พิธีทอด ผ้าไตรบังสุกุลไตรรองหรือว่าไตรบริวาร ลำดับต่อไป จะเป็นพิธีทอดผ้าไตร บังสุกุลไตรรองหรือว่าไตรบริวาร ทางเจ้าภาพ เรียนเชิญ รองศิรวิทย์เขียวหงส์รองนายกเทศมนตรีตำบลดอนแก้ว ได้ให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลไตรรองเรียนเชิญครับ กระผมขอกราบไหว้สา อาราธนา พระจักรพงศ์วรจักโกสำนักวัดน้ำโจ้โปรดพิจารณา ผ้าไตร บังสุกุลไตรรองนมัสการไหว้สาครับผม
สังอุปสะโมสุโข โสยติธัมโมจาอายังนิทัสสิโตเปตานะปูชาจกตาอุราราภรัญจภิกขุนะมนุปะทินังตุมเหหิปุญญังปาสุตังอนัปปกันติ
ไวยสาบารมีธรรม ท่านอาจารย์ จักรพงศ์ ขอบคุณ ท่านรอง นายก ลำดับต่อไปก็จะเป็น ผ้าไตรบังบังสุกุลมหา บังสุกุล ชุดปิดท้าย เรียนเชิญ พ่อกำนันนิกรปัญญากำนันตำบลดอนแก้ว ได้ให้เกียรติ ทอดผ้ามหาบังสุกุล ผ้าไตรปิด เรียนเชิญครับ กระผมขอกราบไหว้สาอาราธนาท่านพระครูอดุลศีลพิสิทธิ์ เจ้าอาวาสวัดสันต้นกอกโปรดพิจารณาผ้ามหาบังสุกุลผ้าไตรปิดชุดสุดท้ายนมัสการไหว้สาครับผม ไหว้สาบารมีธรรม ท่านพระครูอดุลศิลาพิสิทธิ์ เจ้าอาวาสวัดสันตุกอก ขอบคุณ พ่อกำนันนิกร กำนันตำบลดอนแก้ว บัดนี้พิธี ทอดผ้าไตรบังสุกุล ผ้าบังสุกุล ก็เป็นที่ สำเร็จเสร็จสิ้นไปในช่วงหนึ่ง ต่อไปจะเป็นการถ่ายรูปถ่ายภาพ ลูกบ่ได้ย่อง พ่อแม่พี่น้องจึงพอดูแควน แต่เวลาเราร่ำให้ ก็บดี เมื่อน้ำตาตั้งใจ ก็ขอสุมา คารวะ อย่าได้เป็นเวรเป็นกรรม คือขึ้นไปสู่ ยังสวงสวรรค์จันสูงสุด คุณพ่อเสนอดวงทิพย์ สิริอายุเจ็ดสิบหกปีขึ้นไปสู่ยังสวงสวรรค์จันสูงสุดด้วยเถิด และสักคำเดียว ได้ ไหวสา อาราธนา ท่านพระครูอดุลศิลาประสิทธิ์ ได้ จุดไฟ กดสวิตช์ไฟก็จะได้ประชุมเพลิงแถมสักคำหนึ่ง ในนามตัวแทนของคณะเจ้าภาพ สิ่งใด ที่ต้องรับต้องส่งกับแขกและผู้มีเกียรติมาทั่วมาถึง ผิดพลาดประการใด ต้องขอสุมาอภัย อย่างเพิ่นว่าตกตังไทยไผบ่ฮู้ ตกตังเปิ้นเป็นดีให้หัวตกตังตัวเนี่ยอย่างปอประจ้าง จำเป็นจะต้องมีตัวแทนของเจ้าภาพช่วยกันประกอบตั้งเก้านั่งเก้าอี้ ตั้งเต็นท์ทำกับข้าวกับป๋า เท่าคนแก่ช่วยกันตกแต่งคนกับคนทา เจ้าภาพ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน และจากนี้ทางเจ้าภาพก็ต้องขอขอบคุณทางด้าน พระหลวง วัดหนองงาม ผู้ใหญ่บ้าน และฝ่ายบริหารสท สำหรับรถ กอไก่ออ่างห้าห้าหนึ่งห้า เคลื่อนกำเนิดกับเดียวสาย สายประภาพจะกลางนั่นน่ะ เดี๋ยวมันจะตกใจสี ตกใส่รถ ก็ขอเคลื่อนครับนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ สักคำเดียวก่อนที่ ท่านพระคุณเจ้ากดสวิตช์ไฟ จุดไฟ ได้เรียนเชิญ แขกท่านผู้มีเกียรติขึ้นยืนส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อเสนอเป็นครั้งสุดท้าย ขอบคุณนะครับ ในหลวง เจ้าของงาน คุณป้า และฝ่ายบริหารสพ
แต่อยู่โรงยาเนี่ย กับกองนี่ได้นอนไว้สองเครื่อง แล้วก็ไปอันผมบอกเครื่อง แล้วก็หมอนัดที่เซาสี่แล้วก็นัดใหม่ จะเปิ้ลเหมือนที่ประกวดก่อน
เออหยัง จะปิ๊กแมลงอยู่ไหม
ก็ปิ๊กก็ปิ๊กก็ปิ๊กยังปิ๊กแต่บ้าน ฮะ ผมจะปิ๊กอยู่ โอ้มันก็ปิ๊กก็แกมันเอาคนงานมา
การ
เขาจะปิ๊กมาแก คนงานที่มาเพื่ออีกที่หนึ่ง
การสำเร็จ เป็นการ ใครก็หนอไม่เคยหัวหน้าเจ้า โปรดนึกเอาคือตัวของเราอย่างไรกัน แม่ค้าเราได้สูญสิ้นจากสิ้นไป ทั้งที่รักแสนรักสักเพียงไหน ทั้งที่ห่วงแสนห่วงตัวเพียงใด ก็ไม่อาจเอาติดตัวเราไปสักอย่างเลย ท่านผู้มีเกียรติ จะเดินทางปิดบ้านปิดจองเดินทางด้วยความสวัสดิภาพ ท่านที่อยู่นี่ก็ขอให้มีใจมีโจทย์เดินทางปิดบ้านไปก็ขอให้มีโจทย์มีใจ ซักผ้าไปในก็คือถอยออกซักผ้าไปนอกก็คือถอยหนีเคราะห์ราวีแก่กล้าเคราะห์ไปหลังอย่ามาฆ่าเคราะห์ไปหน้าอย่ามายึด